จบเลยนะจบแล้วไม่จบไม่ต้องไจบอ่ะไม่ต้องนะพี่ค่อยๆทยอยนะตอนนี้โอเคโอเคถ้าตื่นจะอเก็บหมวกก่อนี่จะแม่นี่ไม่ที่ใส่กัญชาไม่เอาแบบนี้พี่ตอนแรกนี่พูดเหมือนเล่นนะแต่รู้สึกจะออกจริงวะ ก็บอกคนท่าทางแกเอาจริงแกตัวไหมแกเอาริงเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปขอเฮียร้สนนอกร้าถ้าวันไหนเฮียเขามาเขานั่งนี่แกไปนั่งโน้นไม่ได้เฮียมาแล้วไม่ไม่จะบอกว่าก่อนมาเนี่ยจะไม่ของย่าเพาะถามว่ามีใครมั่งเพราเอ่ยชื่อเธอโทนี่คือใครถ้าเทียมตัวไม่ละกันม้าว่่แค่สงสัยตา ไม่เกิบอกววาไม่ก็นอิมพอดนดิอิ่มพอดนะบอกว่าบอกว่าบอกา,อาชอบของนอ <laughs> อะไรนะเอ็ยไ <laughs> <laughs> ปพบมาตรงนี้ยังอิคนด้วยหมดใจคนด้มีจะตายแล้ว 呃，啦啦啦。